แล้วก็รวมใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเดิมนะ ใจแตะไปเบาๆ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆถ้าเราทำจนคุ้นเคยข้างในก็จะโล่ง โปร่งเบาสบาย มันจะโล่ง ตัวก็จะหายไปเลย แสงสว่างภายในก็จะเกิด ทำให้เห็นดวงใสๆ ใครเข้าถึงดวงใสๆก็แตะใจ หยุดนิ่งๆนุ่มๆไปกลางดวงใสๆนะจ๊ะ ใครที่เข้าถึงกายภายใน กายใดกายหนึ่งที่ชัดเจนคุ้นเคย เราก็หยุดใจไปที่ กลางกายนั้นนะจ๊ะ อย่างเบาๆสบายๆ ใครที่เข้าถึงองค์พระก็หยุดนิ่งๆ อยู่ในกลางองค์พระใสๆ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ สบายๆนะจ๊ะ ถ้าเรานิ่งแน่นทุกส่วนเนี่ย สิ่งที่เราเห็นภายในจะขยายออกไปเองนะ ถ้าเป็นดวงก็ดวงขยาย ถ้าเป็นกายกายก็ขยาย ถ้าเป็นองค์พระองค์พระก็จะขยาย ใส เกินใส ใสบริสุทธิ์ทีเดียว ใสสว่าง คราวนี้เราก็นึกน้อมเอาเครื่องไทยธรรม ดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าว ที่ตั้งอยู่ หน้าพระประธานนี่นะจ๊ะ นึกน้อมคือนึกนิดเดียว ก็จะแวบเข้าไปเลย อยู่ในกลางสิ่งที่ เราเข้าถึง แต่ถ้ามาใหม่ก็ทำความรู้สึกไปก่อน ว่าการบูชาข้าวพระนี้เนี่ยเป็นของสำคัญลึกซึ้ง เราจะทำตามลำพังคงไม่ได้ ต้องเป็นผู้ที่ ได้ศึกษาวิชาธรรมกายจนกระทั่ง คล่องแคล่วในวิชาธรรมกาย ต้องชำนาญต้องทำบ่อยๆ เพราะนั้นเราก็ต้องนึกอาราธนา มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร พระยาจารย์ของเราทั้งสองนะจ๊ะ มารัตนวติกาจารย์คนนกยูงหรือคุณยายจันทร์ของเรา มารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปัน และคุณยายอาจารย์ทองสุขสำแดงปัน พอเรานึกถึงท่าน ท่านก็เอาเราแวบเข้าไปเลย ในกลางองค์พระธรรมกายของท่าน ที่โตใหญ่มาก ท่านคล่องแคล่วในวิชาธรรมกาย ทำจนเป็นปกติ แม้กระทั่งบัดนี้ ไม่ได้หยุดยั้งเลย นิ่งกันไปเรื่อยๆ ท่านก็จะน้อมเอาเครื่องไทยธรรมเหล่านี้แหละ กลั่นให้ เป็นของละเอียด มีความบริสุทธิ์ มีความละเอียด เท่ากับ อายตนะนิพพานนั่นนะ จะน้อมเอาเครื่องไทยธรรมเหล่านี้เนี่ย ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพาน นานมาแล้ว นับตั้งแต่พระองค์ปัจจุบัน ถอยขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านดับขันธ์ทุกขันธ์คือถอดกายทั้งหมด เหลือแต่กายธรรมอรหัตผล กายธรรมพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เกศดอกบัวตูม ใส บริสุทธิ์ หน้าตักอย่างน้อยยี่สิบวอสูงยี่สิบวอ เข้า อายตนะนิพพาน ไม่ต้องมาเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสารเนี่ย นับพระองค์ไม่ถ้วนเลย เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ สงบนิ่ง ในอายตนะนิพพาน เข้านิโรธสมาบัติ ในไส้กลางกลางทำไปเรื่อยๆนิ่งไปเรื่อยๆสว่างไสว ในธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ ใส บริสุทธิ์ มหาปูชนียาจารย์ทุกท่านก็จะ นำเครื่องไทยธรรมเหล่านี้ ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราทั้งหลาย นิ่งอยู่ในนั้น นับไม่ถ้วนเลย นิ่งสงบ กายใสกายสวยงามมาก มีรัศมีเจิดจ้า สว่างไม่มีอะไรกำบัง โล่งกว้าง พลึบเต็มไปหมดเลย เมื่อน้อมไปถวายเป็นพุทธบูชา กระแสทานแห่งบุญก็บังเกิดขึ้น ตรงนี้สำคัญดีๆอยู่ ที่ลูกทุกคนต้องหยุดนิ่งให้ดี หยุดนิ่งให้ดี ที่ท่านกำลังทับทวีไปถวาย เป็นพุทธบูชาอยู่เนี่ย ดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าว แต่ฉันไม่ได้ขบฉันแบบพระสงฆ์ในเมืองมนุษย์ ท่านก็นั่งนิ่งๆนั่นอยู่อย่างนั้นแหละนิ่ง เชื่อมจรด บุญก็เกิดขึ้นเยอะแยะเลย ปุญญาวิสันทานกระแสทานแห่งบุญ มาซ้อนในกลางกายเราเยอะแยะเลย มหาปุญญาจารย์นั้นทับทวีไปเลย บุญก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ บุญติดกลางกายของเรา ยังเนื่องไปเป็นทิพยสมบัติในเทวโลก แล้วท่านก็ตรวจตาดู วิบากกรรมวิบากมารอะไรต่างๆ ที่เราเคยดำเนินชีวิตผิดพลาด ทั้งใน ปัจจุบันนะจ๊ะ อดีตของปัจจุบัน เลื่อยถึงอดีตในอดีตไปเรื่อยๆ หนักให้เป็นเบาเบาให้หายร้ายกลายเป็นดี ตัดลอนไว้ให้เจือจางเบาบางลงไป ด้วยอานุภาพแห่งวิชาธรรมกาย ก็ได้นำบุญเนี่ยไปทำอย่างนั้น ท่านทำคล่องทำชำนาญแล้วนะ ทับทวีไป เราเจ้าของบุญแล้วก็นิ่ง นิ่งในนิ่งให้ดีนะจ๊ะอย่างสบายสบาย อย่าไปลุ้นอย่าไปเค้นภาพวางสบายสบายนะ ทำตัวให้สบายสบาย ให้ใจสบาย ว่าบุญกำลังเกิดขึ้นมากมาย เราจะนึกอุทิศบุญกุศลนี้ ถึงแก่ หมู่ญาติ บรรพบุรุษอุปการีผู้ที่เป็นที่รักของเรา ก็ต้องเอาตอนนี้นะจ๊ะ นึกให้ดีทีเดียว ในระหว่างที่ท่านทับทวีไปคมบุญไป ตรวจตาอะไรทุกอย่างไปในตัว ที่ท่านมีทุกข์มากจะได้ทุกข์น้อย มีทุกข์น้อยจะได้พ้นทุกข์ ที่ท่านมีสุขน้อยจะได้สุขมาก สุขมากก็มากยิ่งขึ้น หมู่ญาติของเรานะจ๊ะบรรพบุรุษบุพการี ผู้ที่เป็นที่รักของเรา ที่อยู่ในภพภูมิที่รับบุญได้ รับไม่ได้บุญก็คอยจ่อจดจ่อ ไปตัดรอน วิบากกรรมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นบุญนี่ต้องทำให้สม่ำเสมอ ในเฉพาะอาทิตย์ต้นเดือนนี้อย่าขาด เป็นบุญพิเศษเฉพาะผู้ที่มีมโนปณิธานจะไป ปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื่อไม่เหลือเศษ จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมนั้น ถึงจะได้บุญพิเศษก้อนนี้ เพราะฉะนั้นการบูชาข้าวพระนี่จึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว อย่าให้ตกหล่นอย่าให้ขาดทีเดียว เดือนหนึ่งก็มีอยู่ครั้งเดียว จะได้ดวงบุญก็ติดในกลางกายเราใส สว่างมาก สว่างใส แล้วก็จะไปดูดบุญที่เราเคยทำมานะ ดึงดูดเข้าหากัน ให้ใสให้บริสุทธิ์ โตใหญ่หนักยิ่งขึ้น มหาปุญญาจารย์ก็เอาบุญนี้ ตั้งผังสำเร็จ ให้ภพชาติต่อไป ให้เรามีอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ให้ดีกว่าชาตินี้ ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายเนี่ย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ ให้เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย ในครอบครัวธรรมกาย ได้เป็นสัมมาทิฏฐิ มีสิ่งแวดล้อมเหมาะสมต่อการสร้างบารมี ไล่ทำแต่ความดีกันไปอย่างเนี้ย จนกระทั่งหมดอายุขัยไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ผังที่ท่านเอาบุญนี้ตั้งนะท่าน ซ้อนพืชไปเลยนะ ติดกันมาอย่างนั้น เราก็ต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ในปัจจุบันนี้ วันเวลาที่เหลืออยู่นี้มันมีจำกัด ต้องเร่งสั่งสมบุญบารมี สิ่งไรที่เป็นบาปเป็นอกุศลก็ไม่ทำเลย ทำแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ถูกศีลถูกธรรมอะไรต่างๆเหล่านั้น ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรือง ทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาให้ได้ บุญนี้ก็จะได้เชื่อมมาถึงปัจจุบันชาติที่เรากำลังสร้างบารมีอยู่ จะทั้งทำมาหากินทำมาค้าขายเนี่ย ใกล้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาน เหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุน พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ปฏิบัติธรรมะก็เข้าถึงพระธรรมกาย ได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ สิ่งที่ไม่ดีนะอย่าไปทำกันนะจ๊ะ อย่านึกว่าเราทำบุญเยอะแยะแล้วเดี๋ยวบุญที่จะช่วย บุญนะช่วยแต่บาปก็ต้องไม่ทำ ไม่อย่างนั้นแล้วก็บุญกับบาปก็ต้องสู้กันอยู่ แทนที่เราทำบุญร้อยจะได้ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปทำดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ก็ต้องแบ่งเอาบุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมอีก ทำร้อยก็เหลือนิดเดียว ก็มันก็ไม่คุ้มกัน และแถมมีวิบากติดตัวไปอีก ถ้าประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย ให้มันตั้งสมบุญบารมีให้เต็มที่ ความตายไม่มีนิมิตหมาย จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ มุ่งมั่นสร้างบารมีกันให้เต็มที่ ธรรมะ ก็ต้องนั่งให้ได้ ต้องให้ไปรู้ไปเห็นให้มีที่พึ่งภายในตัวของเรา โดยเฉพาะพรรษานี้เนี่ย เราจะต้องอธิษฐานเอาบุญพิเศษนี้ที่บูชาข้าวพระ ให้เราได้ บรรลุธรรมภายในพรรษานี้ ได้เข้าถึงดวงธรรมภายใน ได้เข้าถึงพระธรรมกาย จะได้มี ปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ มั่นใจว่า มีสุขในปัจจุบัน ดับทุกข์ได้ ตายแล้วไปสวรรค์ ไปดุสิตบุรีอย่างที่ หมู่คณะของเราไปอยู่กันตรงนั้นไม่พลัดกันไป พระพรรษานี้ก็นึกเอาบุญเนี่ยช่วย อธิษฐานจิต ให้ปฏิบัติธรรมะได้สะดวกบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว อย่างถูกต้องรองรอยตรงไปตามความเป็นจริงนะจ๊ะ ตอนนี้บุญกำลังเกิดขึ้นในตัวอย่างมากมายให้ลูกทุกคน อธิษฐานจิตตามใจชอบกันนะจ๊ะต่างคนต่างนั่ง อธิษฐานจิตกันไปเงียบๆ